ดรซันนะครับวันนี้เราอยู่กันที่วัดปรมัยอ่าซึ่งเราได้มาสักการะพระบรมธาตุซึ่งถ้าเราสังเกตดีๆจะเอียงๆด้วยนะครับสมมติว่า อ่าอันนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าการโน้มถ่วงของของของเกาะพวกเราตอนนี้เราอยู่ที่เกาะเกร็ดด้วยนะครับ วันนี้เรามาทำบุญร่วมกันกับพระป่าทางชลมาศซึ่งได้จัดขึ้นมาเป็นปีแรกของทางวัดนะครับ แล้วก็วันปีนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมที่ดีครับที่ทางบริษัทมหามงคลฟิล์มครับร่วมกับสภาศิลปินทางดีเพื่อศาสนาครับ แล้วก็ยังมี กิจกรรมของทางสมาคมสตรีไทยสากลครับการทำกิจกรรมกันในช่วงของวันสงกรานต์ครับแบบมอญนะครับ วันนี้ก็เลยพามาดูเจดีย์ทรงมอญนะครับ แล้วก็ยังมี มาดูเกาะเกร็ดด้วย ซึ่งเป็นน่าจะเป็นจุดถ่ายรูปแล้วก็จุดที่พวกเราเรียกว่ามามาเป็นสัญลักษณ์ของทางนี้รู้สึกไงบ้างครับพี่พรครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็สนุกสนานมากเลยนะคะที่สำคัญนะคะมีบรรยากาศของเอ่อกลิ่นอายของความเป็นไทยนะคะที่นี่อุดมสมบูรณ์แล้วก็ยังมีคงความมีวัฒนธรรมไทยนะคะสามารถที่จะมาศึกษาวิถีชีวิตของชาวบ้านชาวมอญที่อยู่ที่นี่นะคะชาวไทยมอญนะคะก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะคะมาร่วมทำบุญกันนะคะมาล่องเรือถวาย ถวายทำบุญนะคะถวายสังฆทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเสน่ห์หาเสน่ห์อย่างหนึ่งของ
เมืองไทยเมืองไทยแล้วก็นะครับขอบคุณทางวัดนะครับเกาะเกรียงนะครับที่นิมนต์วันนี้ทั้งพระอาจารย์ทั้งวัดมาเลยนะครับ
วิถีไทยใช่ค่ะ
ทั้งพระแล้วก็ลูกวัดต่างๆ ก็มาร่วมกิจกรรมวันนี้ก็รู้สึกว่าได้รับบุญพวกเราก็มีความสุขใจครับที่ได้ขึ้นมาเรียกว่ามาทำบุญในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ดูคลิปนี้นะครับ ก็มีความสุขร่วมกันครับ สิบเจ็ด เมษายนครับพลาดไม่ได้ครับเป็นวัน พระราชสมภพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งเราก็จะจัดบวงสรวงกัน แล้วก็ยังทราบว่ายังมีมูลนิธิพระศิวลีนะครับ มาจัดกิจกรรมบวงสรวง แล้วก็เรียกว่าจะหล่อพระศิวลีที่วัดเกาะเกรียงก็ถือว่าเป็นบุญดีๆ ที่เรามานำฝากบุญกับทุกท่านที่ดูคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ